สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีมีนนะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนประจำเดือนมีนาคมในตรงนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรเนาะก่อนอื่นนะคะ เราขอดู ตัวตนของชาวราศีมีนก่อนเลยนะคะว่าตัวตนของชาวราศีมีนนะคะได้อะไรนะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ตัวตนนะคะได้ Two of Wands นะคะในตรงนี้นะเรามองว่า ชาวราศีมีนในช่วงของเดือนมีนาคมในตรงนี้คุณอาจจะอยู่ในช่วงแห่งการที่สับสนไหมทำอะไรไม่ถูกทำอะไรไม่ค่อยแบบว่า ไม่ไม่ค่อยเป็นหลักเป็นแหล่งนะในตรงนี้เหมือนกับว่าจับจุดไม่ได้จับ จับประเด็นในส่วนที่อยากจะทำในตรงนี้ไม่ได้นะ เหมือนกับมีเส้นทางสองเส้นทางให้คุณเลือกแต่คุณไม่สามารถเลือกเส้นทางใดได้เลยหรือมีสิ่งสองสิ่งให้คุณเลือกคุณก็ไม่สามารถที่จะเลือกสิ่งใดได้เลยนะนี่คือตัวตนของคุณ นะคะแล้วเรามาดูกันนะคะว่า energy ความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นจะเป็นอย่างไรนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณก่อนอื่นดูตัวตนของคุณในความรักก่อนเลยนะคะว่า คุณ มีความรักแบบไหนนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะได้ Queen of Wands Queen of Wands ในตรงนี้นะคะบ่งบอกถึงการที่คุณนั้นต้องการที่อยากจะมุ่งทะยานหรือ อืมตั้งใจที่อยากจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเนาะในตรงนี้นะคะ Seven of Cups ขึ้นมาในตรงนี้บ่งบอกถึงการที่คุณนั้นพยายามที่อยากจะคิดหรือพยายามที่จะตรึกตรองใส่ไตร่ตรองหรือพยายามหาช่องทางต่างๆเนาะเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาในตรงนี้หรืออุปสรรคที่มีอยู่ในความรักความสัมพันธ์ในตรงนี้เพื่อจะเพื่อที่จะได้แก้ไขหรือเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์นี้นั่นเองนะคะ เรามองเห็นถึง The Empress นะคะอันนี้คือ Page of Cups กับ Page of Cups นะคะ อันนี้คือ The Empress ในตรงนี้เรามองเห็นถึงการที่คุณนั้น มีปัญหานะปัญหาในตรงนี้อาจจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณนั้นจบลงเลยก็ได้นะคะในบางเคสในบางกรณีนะแต่ในบางเคสในบางกรณีนั้นอาจจะยังไม่ได้จบกันนะแต่เพียงแค่ว่า อาจจะผิดใจกันแล้วก็ขุ่นเคืองใจกันในตรงนั้นไม่ถูกใจกันแต่ก็ยังไม่ได้ตัดขาดกันในบางเคสนะในบางเคสในบางกรณีนะคะเราก็ได้มีการเริ่มต้นใหม่ไม่ว่าจะจบหรือคลุมเครือกันก็ตามนะจะมีการกลับมาคืนดีกันนะเพราะว่าคุณยังเป็น The Empress ซึ่งกันและกันยังเป็นคนรักของกันและกันอยู่ในตรงนี้นะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่าคนรักของคุณนั้นเป็นอย่างไรนะ Energy ของคนรักของคุณนั้นเป็นอย่างไรกันบ้าง ได้ Two of Pentacles Nine of Cups Queen of Swords Page อ่า Ace of Pentacles แล้วก็ Ten of Swords นะคะ ในตรงนี้เท่าที่หมอดูนะ เท่าเท่าเท่าที่หมอดูใน energy ของคนคนรักของคุณนะคะ ชาวราศีมีนนะ คนรักของคุณอาจจะมีความคิดที่อ่าเหมือนกับ อยากจะร้องขอมีความคิด อ้อนวอน อ้อนวอนที่อยากจะให้คุณกลับคืนมา แต่ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดี ให้คุณนั้นจะกลับคืนมาอย่างไง เพราะว่าเขาเองเขาก็มีอีโก้นะ คือเขาอะมีความอ้อนวอนนะ ใจจะขาดแล้วนะคะ ในตรงนี้เนาะ มี energy ที่ดูเหมือนกับว่าอ้อนวอนอยากจะให้คุณกลับจนใจจะขาด แต่ว่า จะให้ไปง้อก็ก็ไม่ได้นะคะ ก็คือไม่ยอมอยู่ดี ไม่ยอมที่จะไปง้อนะคะ ต้องการอยากจะเริ่มต้น อยากจะกลับมา อยากจะขอคืนดีนะคะ ก็คือตัดคุณไม่ขาด ยังไงก็ต้องเป็นคุณนะ แต่ว่าไม่ขอคืนดีอะ ส่วนคุณเองคุณก็จะทำยังไงล่ะ เหมือนกันเลย นะคะ Seven of Cups กับ Nine of Cups ในตรงนี้ก็คือบ่งบอกถึงการที่ว่าคุณก็คิดหาทางนะ ที่ว่าจะทำอย่างไรดีให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้กลับคืนมา เขาเองก็เช่นกัน แล้วจะทำยังไงล่ะ ในเมื่อในในเมื่อเราเองเราก็ต้องการอยากจะให้กลับคืนมา แต่ว่าเราไม่อยากจะไปง้อเขาอะ แต่จะให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้กลับคืนมา ให้เขากลับคืนมา แต่จะทำยังไงล่ะ เราเราเราจะไม่เอาตัวลงไปอะ เราจะไม่ง้อเขาอะ เราจะทำยังไงอะ เพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้กลับคืนมา ต่างคุณต่างคิดอย่างนี้นะคะ คุณก็คิดอย่างนี้ คุณก็คิดว่าคุณไม่ผิดอะ คุณไม่ง้อ ส่วนเขาเองเขาก็คิดว่าเขาไม่ผิดเขาก็ไม่ง้อ เขาจะไปง้อทำไมในเมื่อเขาไม่ผิดอะไรประมาณนี้ คุณเองก็เช่นกัน คุณมีความคิดเดียวกันในตรงนี้ แล้วเรามาดูกันนะคะ ในเมื่อ คุณไม่ง้อเขาไม่ง้อ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ต่างคนต่างอยู่ในตรงนี้ แต่ใจอยากจะมีซึ่งกันและกันในตรงนี้ แนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงกันนะคะ อ่า Four of Wands Four of Cups อ่า The Lover อืม ยังรักกันอยู่เลย Ace of Wands Five of Swords นะคะ ในตรงนี้ยังมีความรักความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ยังมีความ อ๋อยังมีใจซึ่งกันอยู่เลยนะคะ ยังต้องการที่อยากจะ มีกันและกันนะ ยังมีความที่อยากจะปรับความเข้าใจซึ่งกันและกัน อยากจะเคลียร์ อยากจะ ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น โอเค แล้วก็ลงตัวกันนะ ในตรงนี้ ยังอยากจะพูดคุย ยังอยากจะสานต่อ ยังอยากจะไปต่อในความสัมพันธ์ แต่ว่าอุปสรรคก็คือการที่คุณนั้น ไม่สามารถที่จะปรับเข้าหากันได้ในตรงนี้ ถ้าคุณปรับตัวเข้าหากันได้ในตรงนี้ ก็จะดีนะ เพราะว่าคุณมีความอยากที่จะเข้าหานะ แต่คุณไม่ยอมอ่ะ คุณไม่ยอมลดอีโก้ คุณไม่ยอมลด ลดทิฐิของคุณลงนะ เพราะคุณมีความมั่นคงอยู่ในตรงนี้ แต่ว่า คุณ คุณ คุณไม่ลดอัตราตา อัตราการเป็นตัวตนของคุณ เขาเองก็เช่นกัน ต่างคนต่างไม่ลด แต่ในนี้มีความรัก มีความอยากจะปรับเข้าหากัน อยากจะปรับความเข้าใจ อยากจะ ปรับทุกสิ่งทุกอย่างให้ลงตัวมากกว่าเดิม นั่นเองนะคะ อืม เนาะ คือมัน มัน คือการที่คุณไม่ปรับตัวเข้าหากันในตรงนี้ คือเป็นอุปสรรค อุปสรรคของคุณก็คือ คือตัวของคุณกันเองนั่นแหละ ก็คือตัวคุณกับตัวเขาเนี่ยแหละ ก็คือต่างฝ่ายต่าง ต่าง ต่างมีตัวตนของกันและกันในตรงนี้ คือความเป็นตัวตนนี่แหละค่ะ เป็นอุปสรรคเนาะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่า เอ่อ ไพ่เราไม่น่าเจ้าจะบอกอะไรกับคุณนะ อยากจะแนะนำอะไรให้กับคุณทั้งคู่นะคะ สำหรับ ชาวราศีมีนคน มีคู่หรือมีประเด็นในตรงนี้นะคะ separation นะคะ คุณเป็นคนของกันและกันนะ คุณอาจจะเคยเห็นเขามาก่อน หรืออาจจะเคยฝันเห็นเขา หรือเขาคือคนในอดีตชาติของคุณกลับมาก็ได้นะคะ คุณก็เลยมีความผูกพันเป็นพิเศษเนาะ ในตรงนี้นะ ถ้าไพ่บอกว่าคนคนนี้แหละคือคนของคุณนะ คุณจงทำตัวทำใจปล่อยวางเลย เป็นอิสระเลยนะคะ คือไม่ต้องไปยึดติด ไม่ต้องไปกังวลอะไรใดๆนะคะ ทำตัวเป็นเด็กไปเลย ทำตัวเป็นแบบเป็นเด็ก innocent ทำตัวเหมือนแบบมันไม่มีอะไรกันเกิดขึ้นในตรงเนี้ย แล้วแล้วคุณกับเขาในตรงเนี้ยก็ยังอยากที่จะมีความสัมพันธ์นี้นี้อยู่ ยังรัก ยังต้องการที่อยากจะรักษาความสัมพันธ์ในในครั้งนี้ไว้อยู่นั่นเองนะ อืม เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ถ้าคุณต้องการที่อยากจะรักษาความสัมพันธ์ในครั้งนี้เอาไว้ หรือเขาหรือคุณในตรงนี้ไม่ว่าใครล่ะค่ะในตรงนี้เนาะ ก็คือต้องการที่อยากจะรักษาความสัมพันธ์ในตรงนี้เอาไว้อะ ก็ปลดปล่อยซะนะคะ ปลดปล่อย energy ของตนเอง แล้วทำตัวเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วก็ อ่า คืนดีกันซะนะคะ ในตรงนี้นะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้นนะ ถ้าคุณนั้นลด ลดอัตรา ลดความเป็นตัวตนของคุณ กันออกไปนะ Song Soul Song นะคะ Soul Song แล้วก็ Whisper นี่ เห็นไหม Whisper ก็ขึ้นมานะคะ Inner Voice ในตรงนี้ก็ออกมา ก็คือประมาณว่าคุณและคู่ของคุณนะคะ จงทำตัวให้มีความสุข ทำตัวให้อ่ารู้จัก จังหวะและท่วงทำนอง แล้วก็อ่าเหมือนกับ รู้ รู้ลู่ทางช่องทางในตรงนี้ให้มากขึ้น คือมีการปรับตัวปรับ เข้าหากันและกันให้มากขึ้น แล้วไม่ว่าคุณนั้นจะรู้สึกยังไงก็ตามนะ ให้คุณนั้น ฟังแล้วก็พิจารณาไตร่ตรองถึงสิ่งที่คุณนั้น ต้องการแล้วก็ รู้สึกนั่นเองเนาะ แล้วก็เสียงของภายในใจ เสียงกระซิบ เสียงอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่คุณนั้นรู้สึกที่คุณได้ยิน ให้คุณนั้นรับฟัง และสิ่งใดที่คุณนั้นต้องการที่อยากจะทำหรือทำตามได้ในตรงนี้ให้คุณทำนะคะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เรามองว่าถ้าคุณได้ทำแล้วคุณจะมีความสุข ถ้าคุณรู้ว่าคุณทำแล้วคุณมีความสุขให้คุณนั้นจงทำนะคะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งดีๆเนาะที่จะทำให้ความสัมพันธ์ของเรานั้นดีขึ้นนะ ประมาณนี้นะคะ ของชาวราศีมีนคนมีคู่นะคะ หรืออ่าคนมีประเด็นเนาะในตรงนี้นะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะสำหรับคนมีคู่ แล้วเราไปดูกันนะคะว่าถ้าชาวราศีมีนเป็นคนโสดบ้างล่ะ เป็นคนโสดไม่ว่าจะโสดโสดสนิทหรือโสดมีคูมีคนคุยในตรงนี้นะ อ่าเราจะมาดูกันนะคะว่า โอ้ว้าวนะ ก็คือจะโสดอย่างไรก็ตามนะ จะมีสถานะความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไรนะ เราจะมาดูกันนะว่าถ้าโสดโสดสนิทเป็นอย่างไร เราจะมาดูโสดสนิทกันก่อนเลยนะคะ โสดสนิทนะคะได้ Five of Wands King of Swords The Lover The High Priestess Two of Wands ในตรงนี้นะคะ ก็คือถ้าเป็นคนโสดนะคะในตรงนี้เนาะ เรามองว่าก็ยังคงโสดอยู่นะคะ เพราะว่าในการที่คุณนั้นต้องการที่อยากจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาในตรงนั้น มันมีอุปสรรค กว่าคุณจะได้เข้าหาเขา กว่าคุณจะได้พบคุยเขาหรือทำความรู้จักกับเขาในตรงนี้เรามองว่ายาก นะ เพราะบางทีบางครั้งคุณอาจจะไปพบไปเจอหรือไปแอบรักแอบชอบคนที่มีคู่อยู่แล้ว หรือมีคนคุยอยู่แล้ว หรือมีเจ้าเข้าเจ้าของอยู่แล้วนั่นเองนะคะ นั่นก็คืออุปสรรคของคุณนะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ อืม ตัวคุณเองอะคุณต้องอ่าดูให้ดีนะว่าอย่างไรเนาะ และในบางเคสในบางกรณีนะคะ คนโสดน่ะ ถ้าคุณน่ะคิดไปหลงรักใครหรือไป อ่า ไปพูดคุยกับใคร หรือไปหลงเสน่ห์ใครในตรงนี้ในช่วงนี้นะคะ คุณจะสูญเสียเงินนะ มีโอกาสสูญเสียเงิน เพราะว่าการเข้าสังคม การเข้าสังสรรค์ หรือมีผู้คนมากมายเข้ามา ทำให้คุณนั้นจำเป็นที่ต้องเสียเงินเสียทองนะในช่วงนี้นะคะ แล้วก็ อย่าเพิ่งปักใจ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งทุ่มเทนะคะ เพราะว่าในช่วงนี้อ่า deception ขึ้นมาในตรงนี้บ่งบอกได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในตรงนี้ยังเป็นภาพลวงตาอยู่เลยนะคะ ยังเป็น เป็นเวลาแห่งการที่ดูเหมือนกับว่าเราต้องศึกษาค่ะยังยังยังไม่ใช่ความเป็นจริงยังมีการหลอกลวงยังมีการปิดบังยังมีการแบบ สร้างสร้างภาพหลอกลวงยังมีกลลวงกันอยู่นะคะในตรงนี้เนาะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะให้คุณนั้นมองมองภาพมองภาพมองภาพแห่งความเป็นจริง มองความเป็นจริงให้มากขึ้นนะคะในตรงนี้เนาะและทุกสิ่งทุกอย่างก็จะถูกเปลี่ยนแปลงแล้วก็นำพาคุณนั้นไปสู่ transformation ในตรงนี้ก็คือ การเปลี่ยนแปลงการ ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่นะคะและทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ภาย ภายรอบกาย ลายเบียงในตรงนี้ก็คือจะทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบกายของคุณจะถูกเปลี่ยนแปลงนั่นเองเนาะขอเพียงแค่ว่าให้คุณนั้นยอมรับความเป็นจริงแล้วก็มองโลกแห่งความเป็นจริงหรือเรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้นเป็นความเป็นจริงให้มากขึ้นนั่นเองนะอย่าหลอกตนเองอย่าเชื่อใครนะเชื่อตัวเองแล้วก็ความเป็นจริงให้มากที่สุดนั่นเองนะคะนี่คือ คนโสดโสดสนิทนะคะเพราะในช่วงนี้ถ้าคุณหลงใครเชื่อใครมากนะคุณจะโดนหลอกนะคะในช่วงนี้เนาะนี่ก็คือคำแนะนำจากไพ่นะคะในตรงนี้เนาะแล้วเรามาดูกันนะคะว่าชาวราศีมีนคนมีคู่นะคะคนมีคนคุยนะคะไม่ใช่คนมีคู่นะคนมีคนคุยนะคะจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ อ่าชาวราศีมีนมีคนคุยจะเป็นอย่างไร นะอ่า Queen of Swords นะคะ Two of Wands Ace of Cups Two of Pentacles อืม Four of Pentacles ชาวราศีมีนนะคะไม่ว่าจะเป็นคนโสดโสดสนิทหรือคนโสดมีคนคุยในตรงนี้มีเรื่องการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องนะ ในตรงนี้ให้ระวังไว้ให้ดีนะมีเรื่องการเสียทรัพย์เสียเงินเสียทองกันในตรงนี้เกิดขึ้นนะเพราะหมอเห็นถึง การสูญเสียกันเกิดขึ้น สูญเสียบุคคลไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ค่อยมีนะคะ คือในตรงนี้ยังเป็น energy ที่ดูเหมือนกับว่าไม่มีเปอร์เซ็นต์ที่จะสูญเสียคนนะมีแต่สูญเสียทรัพย์นะคะในตรงนี้เนาะ มีโอกาสนะที่ว่าเงินทองจะเข้ามาน้อยแล้วออกไปเยอะนะคะออกไปมากกว่าที่จะได้รับในตรงนี้แล้วก็คนคุยในตรงนี้นะคะถึงแม้ว่าคุณจะมีความมั่นใจหรือ หรือมีความเป็นตัวตนที่ชัดเจนอย่างอย่างมากก็ตามนะในช่วงนี้นะแต่อย่างไรแล้วนะต่อให้คุณมีความมั่นใจคุณก็ยังขาดความมั่นใจอยู่ดี ไม่ว่าคุณนั้นจะ เป็นบุคลิกอย่างไรก็ตามชัดเจนอย่างไรก็ตามนะในใจลึกๆของคุณแล้วก็ยังขาดความมั่นมั่นใจอยู่ดีก็ยังต้องการที่อยากจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นนะ เป็นไปในทิศทางที่ดูเหมือนกับ สอดคล้องไปกับทางแนวโน้มที่เหมือนกับ อ่า คล้อยตามมากกว่า เป็นไปในทิศทางที่เหมือนกับว่าคุณเองคุณก็สับสนอะว่า คุณจะ ทำดีไม่ดีในตรงเนี้ย มันเป็นการเหมือนกับเป็นการมีบางสิ่งบางอย่างมาดึงดูดคุณ ทำให้คุณคล้อยตาม และเชื่อคนง่ายๆในช่วงนี้นะ จากคุณที่เคยมีบุคลิกที่แบบว่า เอ่อ เชื่อมั่นในตนเอง ทำในสิ่งที่ตนเองคิด ทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการ ทำในสิ่งที่ตนเองแบบ วางไว้ในตรงนี้ แต่ในช่วงนี้ดูเหมือนกับว่าสิ่งที่คุณนั้นเคยวางไว้ในตรงนี้มันเหมือนกับ มันได้ มัน มันได้เปลี่ยนแปลงไปอ่ะ มันได้เหมือนกับ จากที่คุณนั้นจะตั้งใจที่จะเดินตรงกลายเป็นเดินเลี้ยวหรือเดินโค้งไป หรือมีการยูเทิร์นย้อนกลับมาก็มีได้นะ เป็นไปได้หมดเลยในช่วงนี้ก็คือมีความ มีความที่แบบเหมือนลังเล ลังเลใจนะ ในความรู้สึก ใน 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 ในรูปไพ่ใน ใน ใน ในช่วงนี้นะคะ ในช่วงของเดือนมีนาคมในตรงนี้ดูเหมือนคุณมีความลังเลใจ แต่ว่าอย่างไรแล้วนะคะ เหมือนกับว่าคุณอะ อืม ในตรงนี้นะ ถ้าจะ Queen of Swords กับ Four of Pentacles ในตรงนี้ เรามองว่าคุณอะในช่วงนี้คุณอาจจะมีความรัก ความลุ่มหลง ความเชื่อมั่นในตัว ในตัวของคนรักมาก มากกว่านะ ในตรงนี้เรามองเห็นว่าคุณกำลังมีความ หลง โดยที่คุณยังไม่รู้ตัว มีความ หึงหวง มีความที่แบบ มีความเหมือนต้องการครอบครอง มีความเหมือนแบบอยากจะเข้าใกล้ ใกล้ชิด หรือมีความที่แบบ เอ่อ ต้องการคนรัก มากๆในตรงนี้นะคะ ก็คือ อาจจะเป็นการหึงหวงกันและกันก็ได้นะคะ ในตรงนี้เนาะ ให้ระวังเอาไว้ให้ดีนะคะ ว่าคุณนั้นจะหึงหวงเขามากเกินไปหรือ อ่า คือเข้าไป อ่า เกินขีดนะ เกิดเกิน เกินขีดจำกัด คือจะเข้าไปล้ำเส้นเขามากเกินไปนะ ในช่วงนี้นะ แล้วมาดูคนคุยของคุณกันบ้างนะคะ Energy ของคนคุยของคุณนะ ได้ อ่า The Magician นะคะ King of Wands Five of Wands นะคะ แล้วก็ อ่า Three of Swords แล้วก็ Ace of Pentacles นะคะ ในตรงนี้เนาะ เรามองว่า คนคุยของคุณอ่ะ เหมือน เหมือน เหมือนกับจะรู้นะ ว่าคุณอ่ะเป็นคนแบบนี้ เป็นคนลักษณะที่เหมือนกับ รักจริงนะ รักจริงหึงหวงนะคะ ประมาณนี้เนาะ อ่า มี energy นี้เหมือนเขาจะรู้ เขายอมรับได้นะคะ แต่ว่าในใจลึกๆอ่ะ เขา เขาก็เจ็บนะ เขาก็รู้สึกอึดอัด เขาต้องการที่อยากจะให้คุณนั้นน่ะ ปลดปล่อย energy ไปบ้าง หรือมีการเริ่มต้นใหม่ในตรงนี้ หรือ หรือ หรือเขามีความต้องการเหมือนกับว่า เขารู้นั่นแหละว่าคุณเป็นคนอย่างเงี้ยเขายอมรับได้นะแต่ถ้าคุณลดลงหน่อยหนึ่งเขาก็จะดีมากหรือเปลี่ยนไปเลยก็ได้ไม่ต้องไม่ต้องหึงหวงเขาไว้วางใจเขาเชื่อใจเขานะก็จะดีในตรงนี้เขาต้องการอย่างนี้นะคะเขาคิดว่าถ้าคุณนั้น ลดการหึงหวงลดการหวาดระแวงในตรงนี้เกิดขึ้นน่ะ เราไว้วางใจเขาเชื่อใจเขาในตรงนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะมีความสุขทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีเป็นความสัมพันธ์ที่ดีเพราะว่าเขาเองเขาก็รู้ดีนะว่าคุณนั้นเป็นคนแบบนี้เขาก็เข้าใจเขาก็โอเคแหละ แต่ว่าถ้าถ้าถ้าไม่เป็นหรือลดได้หรือเลิกได้ในตรงนี้ก็จะดีนะใน energy ของเขาประมาณนี้นะคะ อืมแต่เขาก็ยอมรับได้นั่นแหละแต่ก็ยังมีความอึดอัดใจนะต้องการอยากจะให้ปรับเปลี่ยนนะคะแล้วเรามาดูกันนะคะว่า Romance Angel จะบอกอะไรกับคุณนะคะ Keep an open mind นะคะ Keep an open mind แล้วก็ passion นะคะ อ่าแล้วก็ getting to know each other นะคะแล้วก็เดี๋ยวสักครู่นะโซนจิตวิญญาณก่อนนะโซนจิตวิญญาณก็คือว้าว sensitivity นะคะ soul song นะคะแล้วก็ healing นะในตรงนี้นะก็คือให้คุณนั้นเปิดใจ นะเปิดใจเปิดเปิดความคิดสมัยนะเปิดเปิดเปิดทัศนคตินะ เปิดความคิดเปิดทัศนคติ เปิดความรู้สึกเปิดโอกาสให้กับตนเองนะให้คุณนั้นได้มีโอกาสในการที่จะเรียนรู้หรือ มีการ พบกับสิ่งใหม่ๆมากขึ้นนั่นเองนะในตรงนี้ก็คือเขาต้องการอยากจะให้คุณนั้นเปิดใจยอมรับถึงสิ่งใหม่ๆคือยอมรับได้ว่าเขาอะไม่ได้นอกใจนะคือเขาอะไม่ได้ตั้งใจที่อยากจะมีใครหรือ หรือไปนอกใจทำอะไรลับหลังในตรงนี้คือเขาต้องการอยากให้คุณนั้นเชื่อใจและไว้วางใจเขานั่นเองเนาะในตรงนี้นะคะ เพราะในตรงนี้ sensitivity ก็ขึ้นมาว่าตัวคุณอะ ตัวคุณและตัวเขาในตรงนี้ก็คือก่อนอื่นเลยคือตัวคุณอะก็มีความ sensitive อยู่นะในตัวตนของคุณตัวเขาเองเขาก็พลอย sensitive ไปด้วยพลอยอ่อนแอไปด้วยนะคะในตรงนี้เนาะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะจงทำตัวให้มีความสุขปล่อยวางนะคะและทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้นนะ healing ก็จะถูกการรักษาเยียวยา ไปในตัวนั่นเองนะเพราะว่าถ้าคุณมีความเชื่อมั่นและเชื่อใจในตัวในตัวตนของเขาคนนี้นะคะคนคุยของคุณคุณก็จะมีความสุขและทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีขึ้นนั่นเองนะมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะของคนมีคนคุยนะคะโอเคสำหรับคลิปคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะถ้าชอบกดไลค์กด subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะคะเผื่อมีคลิปใหม่นะจะได้ ได้รับการแจ้งเตือนเนาะในตรงนี้นะคะยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ